สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเซลปานะคะอีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนจ้า วันนี้นะคะเซลปานะคะจะพาเพื่อนๆค่ะ มาชมรถรุ่นนะคะ Mu-X Ultimate นะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ คันข้างหน้านะคะจะเป็นเครื่อง สามพัน ค่ะ สี่คูณสอง นะคะ สีดำค่ะ ด้านหน้าเลยค่ะ ราคาตัวรถนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเลยจ้า เจ้าคันนี้นะคะก็จะไปอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีจ้า จะมี เจ้าของนะคะมารับเช้านี้เลยจ้า แอบมีแมวอีกแล้วจ้า เจ้าตัวเดิมค่ะ เจ้าถุงเจ้าถุงทองนะจ้า นี่เลยจ้า มาดูเจ้า Mu-X ตัวนี้นะคะ ตัวโฉม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ว่าได้อะไรไปบ้างนะคะ มาดูด้านกระจังหน้าก่อนเลยดีกว่าค่ะ ด้านกระจังหน้านะคะ ก็จะเหมือนเขี้ยวนะคะ จะเป็น สีนี่ค่ะ สีนี้ รมดำหน่อยนะคะ ดูแบบว่าดูความมีสปอร์ตนะคะ นี่กระจังหน้าค่ะ เวลาขับนี่จะดูสปอร์ตมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ปะบอกเลยนะคะสำหรับลูกค้าเคสนี้นะคะ มีการติดตั้งนะคะ ชุดแต่งของฟรีฟอร์มนะคะ จะเป็นชุดแต่งเต็มชิ้นค่ะ สิบเก้า ชิ้นนะคะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดการแต่งของคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ จะคล้ายๆตัวแบบว่าเข้มกลางอ่อนเลยนะคะ เพื่อนๆ ดูมีมิติมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับ Mu-X เจ้าตัวนี้นะคะ มาดูไฟด้านหน้าค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ มีตัว Daylight นะคะ เส้น Daylight อยู่ตรงนี้นะคะ หลอดไฟ แอล อี ดี ค่ะ นี่ค่ะสำหรับไฟด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นหลอดไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะ แอล อี ดี นะคะ ก็จะสามารถปรับสูงตามอัตโนมัติได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ จะเป็นไฟตัดหมอกนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ โห ลงตัวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะคะ นี่เลยค่ะ เซ็นเซอร์นะคะ สี่จุดนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กจะเป็นขนาด ยี่สิบ นะคะ ขนาดล้อแม็กนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ เนี่ยค่ะ เทาลมหน่อยเนาะ ขนาดยางค่ะ สองหกห้า นะคะ ทับ ห้าสิบ นะคะ ขอบ ยี่สิบ เลยค่ะ ยางบิสโตนนะคะเพื่อนๆ อ่า หล่อมาก ยางใหญ่เลย ล้อแม็กใหญ่นะคะ ดูความสูงโปร่งค่ะ อ่ะมาดูในเรื่องชุดแต่งบ้างนะคะ ชุดแต่งของ ฟรีฟอร์มนะคะ ก็จะได้ในตัวตัวอักษรนะคะ ด้านหน้าค่ะ นี่เลยค่ะ และมาพร้อมสเกิร์ตค่ะ สเกิร์ตด้านหน้าค่ะ และมาพร้อมคิ้วล้อค่ะ นี่เลย คิ้วล้อสีดำนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ กาบข้างค่ะ นี่เลยค่ะ กาบข้าง แล้วจะเป็นครอบตัวบันไดนะคะ ครอบตัวบันไดข้างค่ะ สเกิร์ตท้ายค่ะ พร้อมท่อหลอกอีกสี่ตัวนะคะ ท่อหลอกกลมนะคะ สี่ชุดนะคะ สี่ สี่ท่อนะคะ ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ ด้านหลังค่ะ งานเต็มชิ้นนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ และจะมีตัวคาดไฟนะคะ คาดเอวมีไฟนะคะ นี่เลย ฝาท้ายจะเปิดฝาท้ายอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ รองนะคะ เวลาเราจะวางของนะคะ ก็จะเป็นกันรอยด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะ สี่จุดจ้า ภายในของเรานะคะ ตัว Mu-X นะคะ จะเป็นภายในพับเรียบนะคะ ดึงอย่างนี้เลยค่ะ ฟุ๊บ อ่า นี่ดูความพับเรียบนะคะ ของเจ้า Mu-X นะคะ พอดีปาถ่ายเองเนาะ ก็เลยจะแบบว่านิดหน่อย กว้างมากๆ สามารถนะคะ เอาที่นอนนะคะ มาปูนอนได้เลยนะคะ เวลาสำหรับไปนอนเที่ยวป่าต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้ หรือเดินทางไกลๆค่ะ ให้ลูกนอนข้างหลังได้เลยค่ะ มีไฟให้ด้วยนะคะ นี่ภายใน และตัวนี้จะเป็นที่เชือกผูกเชือกนะคะ นี่เลย ลงตัวมากๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ คาดเอวของเรานะคะ พอเปิดไฟก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ มาดูสีเบาะภายในกันบ้างค่ะ ดูสปอร์ตมากๆเลย เบาะหน้าจะเป็นเบาะหน้าคูลแม็กนะคะ ปรับไฟฟ้าได้สองคู่หน้านะคะ และมาพร้อมหน้าจอ เก้า นิ้วค่ะ ปรับแอร์ออโต้จ้า แยกอิสระนะคะ ปุ่มฟังก์ชันนะคะ ปรับระดับเสียงค่ะ และปุ่มนะคะ อะแดปเตอร์นะคะ Cruise Control ค่ะ ระบบ เอ ดี เอ เอส ค่ะ กล่อง เอ ดี เอ เอส นะคะ จะอยู่ด้านหน้านี่นะคะ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจในรุ่น Mu-X นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะปาปีมีโปรโมชั่นนะคะ ใช้เงินออกรถดาวตามสเปคของลูกค้าเลยก็ได้นะคะ โปรเริ่มต้นของคันนี้ค่ะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่ตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าค่ะ ที่ใช้เงินออกรถดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่ ปีค่ะ จะมีในเรื่องเรทดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยู่ในโซนกรุงเทพและโซนต่างจังหวัดนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่เซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ค่ะ ติดตามนะคะ เพิ่มเติมทางช่องทางเพจได้เลยนะคะ มีการอัปเดตทุกวันเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ